ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำคลิป pickacard นะคะ แบบน่ารักน่ารักกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคนที่มีคนคุยมีแฟนนะคะ หรือคุณแอบชอบใครก็ได้ หรือคุณอยากรู้ว่าคุณจะได้แต่งงานไหมนะคะ ในชีวิตนี้นะคะ คุณจะได้แต่งงานไหมนะคะ คุณมีเกณฑ์จะแต่งงานเมื่อไหร่นะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ก็จะมีเอ่อไพ่ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เค้กนะคะ เค้ก เอ่อ เค้กสีชมพูแล้วกันนะ คุกกี้นะคะ โดนัท ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ เอ่อ แครกเกอร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ อ่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกได้นะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หรือใครอยากจะกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างก็ทำได้เช่นกันนะคะ รายได้นะคะหัก อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปทำบุญนะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับเค้กนะคะ จะได้แต่งงานเมื่อไหร่ อ้าย ดีใจด้วยค่ะ กรี๊ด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 นะคะ คุณอาจจะได้แต่งงานในเดือนกรกฎานี้นะคะ หรือในเจ็ดเดือนต่อจากนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานสูงมากเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณจะได้สละโสดแล้วนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ กองที่สองนะคะ ใครเลือกกองนี้บ้าง อ้าย กองนี้ดีใจกว่ากองที่แล้วอีกอะ คุณกรี๊ด คุณตีลังกา คุณดีใจปะ คุณจะได้แต่งงานนะคะ ในเดือนกร-เอ่อ ตัวเดือนมิถุนายนนะคะ หรือหกเดือนต่อจากนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนมิถุนาปีหน้าก็ได้นะคะ ดีใจด้วยนะคะ แฮปปี้ แฮปปี้ มีแต่คนดวงดีนะ อ่ะ มาต่อกันที่กองที่สามนะคะ คุณจะได้แต่งงานเมื่อไหร่นะคะ คุณอาจจะได้แต่งงานภายในสี่เดือนนี้นะคะ นับไปหลังจากที่คุณดูคลิปนะคะ เมื่อไหร่ก็ได้ นับไปเนาะ หรืออาจจะภาย อ่า อาจจะเป็นเมษ อ่า เมษาปีหน้านะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้นานจนเกินไปนะ รอ รอนิดนึง บางคนอาจจะเป็นคนที่พบรักช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่อันนี้ คุณจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ อีกห้าเดือนต่อจากนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเดือน เอ่อ พฤษภาปีหน้า เพราะมันเพิ่งข้ามพฤษภาไปเนาะ ก็รอนิดนึงนะคะ แต่มีเกณฑ์จะได้แต่งนะคะ ก็ถือว่าทุกคนนะคะ ก็ขอให้คนที่มาดูคลิปเนี่ย โชคดีทุกคนเลย อยากให้ทุกคนสมหวัง มีความสุข มีความรักที่ดีนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักส่งคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ดูที่โพสต์หรือทักทางไลน์นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย